และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Repeat Country Archive นะฮะ
ยังไงเอ
อุ้ย่
ย
อุ้ยไม่ skin โอ้โหนายมันเกย์นี่อโป
ให้ไปตรวจแพ็กเกจ อะไรวะ
โป skin เกย์เลยไอ้เหี้ยโหเหี้ยโฟนแม่งน่ากลัวจัด
<laughs> เขาบอกว่าให้ทำความสะอาดเตียงเฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนูบเขาเคลียร์เองหมดเลยว่ะแก
เหี้ยโฟนน่ากลัวจริง
เบคอนต่างหากไอ้เหี้ยมันไม่ใช่นูบเว้ย
เออเบคอน
นั่งเกย์วันพีซ
เฮ้ยอะไรอะ ลบลบลบกูจะอ่านเบคอนลบ ไม่ใช่ alert system เขาบอกว่าให้อยู่ข้างในระหว่างที่เกิดเรื่องใช่ปะ ล็อกประตู
ใช่
นี่ฮะ
ล็อกประตูแล้วก็อยู่ข้างในไว้ เราจะทำให้
พวกนายหันหลัง
เพื่อปลอดภัย
พวกนายหันหลังไปให้หมดฉันจะดูพรครับ
<laughs>
<laughs> เออเสียงมันอยู่ข้างในนั้น เปิดกล่องเอ๊ะ
เพื่อนกดให้หมดเลย
เออไอ้เฮียแม่งไอ้เฮียนี่ spoil กูปะเนี่ยอะไรอะ VR เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะโฟน
เนื้อเรื่องต่อกันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ต่อกันด้วยเชื่อมกันด้วยไอ้เหี้ย I should probably shut off the light ต้องปิดไฟว่ะ
หมด
ปิดไงวะนูบไม่ใช่นูบเบคอนจัด
เออ
กูเดินตามมาโปนะ
ไอ้เหี้ยโฟนอยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างมือเพื่อน
อุ้ย
เห็นไอ้โฟนเหมือนเห็นผีอะตอนเนี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งยิงปืนกันช็อต
คันช็อต The Plague The Plague ชื่อหนังเรื่องเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโฟนแม่งเหลือแต่หน้าแล้วหัวกับตัวหายไปแล้ว <laughs> เหมือนไอ้ headset อันนั้นน่ะ มีคนปล้นมาแล้วส่งให้เราเว้ย
ประตูอะไรอ่ะ
Enter the gun closet gun closet ตรงไหนวะแก ให้เข้าไปในตู้โอเคเนี่ย
นี่มันมีขวา
ตู้ปืนยังไงต่อ ปุ๊บไอ้เหี้ยผีโผล่ไอ้สัตว์
ที่เมียการบีช
โหมืดเวอร์ เปิดไฟได้
ฟในเฟดดี้
อีทีชัวร์
ยังไงต่อ ให้หยิบปืน มันอยู่ข้างล่างนี่ ซ่อน
ถ้าจำสแกนกูปัดแอปออกเลยนะ
เออกูก็พร้อมเหมือนกัน
ไงวะ
กูมีปืนมึงมีกันไหม
มี หยิบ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 ยางหยิบ
พร้อมนะ
มึงรีบอ่ะ
ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพวกเขาจับครอบครัวฉันไปตอนนี้ฉันมีปืนแล้ว
เดี๋ยวกูส่องไฟให้ เดี๋ยวกูส่อง หยิบกันหยิบมันถือไอ้ใครส่องไฟอ่ะเดี๋ยวกูรอไป
ไป ลุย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 
โหแล้วเปิดอย่างเหี้ย
ไป
กูมีปืนนะ
แล้วเขาถือปืนอย่างเหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มกระบาลเลยสัตว์
<laughs> พ่องตาย
ไอ้เหี้ยแบบกูไอ้โฟนไอ้อย่างยืนอยู่มันยิงนัดเดียวแม่งโดนสามคนเลยเหี้ย